คือแสงจันทร์อันกระจ่างกลางเวหา คู่บุญญาทศมินบดินทร์สมัย พระบรมราชินีศรีพไทย ผ่องพิไลงามสง่าพระบารมี วันคล้ายวันพระราชสมภพ เวียนบรรจบวโรดมสมดิถี ร้อยดวงใจไทยจงรักและภักดี ยิ่งทวีเกษมสันต์นิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวผานิชเจียรพันธ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง